อาเธอร์เกิดอะไรขึ้น บอกบอกเอฟก่อนใจเย็นๆมากอดกันกอดกัน ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นครับ
ทำไมลุงเอฟ
อาเธอร์ร้องไห้ตอนนี้อาเธอร์ร้องไห้ปะก้อยนี่นี่ อุ้ยอุ้ยจับไว้อาเธอร์จับไว้โอ้ยดิ้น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  โอ้เดี๋ยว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 เราได้ยินเสียงอาเธอร์เราได้ยินเสียงทางนั้นน่ะ จระเข้มาทางนั้นน่ะ ไปหนีกันดีกว่าอาเธอร์ไปเร็ว อาเธอร์เกิดอะไรขึ้น บอกบอกเอฟก่อนใจเย็นๆมากอดกันกอดกัน ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นครับ
ทำไมลุงเอฟ
อาเธอร์ร้องไห้ตอนนี้อาเธอร์ร้องไห้ปะก้อยนี่นี่ลุงเอฟอ่ะเพิ่งเดินมาเจออาเธอร์นะแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงร้องไห้นะสิ
อาเธอร์เป็นไรร้องไห้หันมาบอกปะก้อยหน่อยค่ะ
ไหนไปบอกป้าก้อยหน่อยเป็นไงครับ
อาเธอร์เป็นไรร้องไห้ครับ กลัวไก่แย่งอาหาร
ไหนโอ้โหนี่เหรอ
ใช่นี่เลยสองตัวร้ายฉกาจลุงเอฟรอดูนะลุงเอฟรอดูนะอุ้ย อุ้ยดูดิดูดิดูดิ
โอ้ยโหดจริงๆเลย
โอ้โห ไหนไหนลองตัวนี้ มาแล้วมาแล้วทุกคนดูดิ อุ้ย เราเจอ ขโมยไก่
ไก่
ไก่ขโมย
ขโมยแครอท
ใช่ เขาตามอาเธอร์มาใช่ไหม เขาจะมาแย่งแครอทอาเธอร์นะ
หรอ งั้นลุงเอฟรู้แล้วเราต้องไปแจ้งความ จับไก่
ต้องไปแจ้งความจับไก่อุ้ยนั่นไง
ไป
ไก่ตำรวจเขาบอกนี่ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ไปหาตำรวจ
โอ้นี่ไงนี่ไง นี่ทางนี้นะป้าก้อยนี่
ใช่ โอ้โห ทางนี้
ทางนี้เป็น บ้านเด็กเลี้ยงแกะ
ทางนี้เป็นบ้านเด็กเลี้ยงแกะไม่ใช่คุณไก่ตอนนี้เราตามหา
เอาไม่ใช่
โรงพักเพราะว่าเมื่อกี้นะมีไก่จอมเกเรขโมยอาหารอาเธอร์ใช่ไหมครับ ใช่คุณคุณไก่พอจะรู้ไหมว่าเราจะไปแจ้งความที่ไหนได้
A few moments later.
ไปงั้นเราไปหาเป็ดใจดีกันดีกว่าเนี่ย
ไปเราไปหา
เขาบอกว่าให้แจ้งความกับเป็ดตัวนี้ได้เลยลุงเอฟใช่ไปเร็วไปเร็วคุณฮานเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ้า เดี๋ยวนะ เหมือนห่านก็จะอุ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ยเดี๋ยวนะไก่ตัวนี้ตามเรามาอีกแล้วอะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไก่ไก่จอมเกเรตามเรามาอีกแล้ว ไก่เจ้าไก่จอมเกเรไปเดี๋ยวนี้เลย อาเธอร์เขากลัวแล้วรู้ไหม ต้องอย่าแกล้งอย่ารังแกเด็กๆสิ เข้าใจไหม ป้าก้อยบอกเขาแล้วว่าไม่ให้รังแกเด็กๆงั้นเดี๋ยวเราไปกันตรงอื่นดีกว่าไป ไปเร็วเพราะตรงนี้มีไก่จอมเกเร
ให้ม้าดีกว่า
ให้หมาไหมเนี่ยเนี่ยดูหมาดิลุงเอฟเนี่ยเนี่ยเขาเดินมาเนี่ยหมามาหาเราแล้ว คุณม้าเข้ามาแล้วเมื่อกี้เราเจอไก่จอมเกเรแต่เนี่ยคุณม้าใจดีมากเลยลุงเอฟลองให้เขาสิ ลุงเอฟ
สั้นเกิน
หมาต้องให้นี่ให้ย่า
เอาเหรอ เอาหมาให้ย่าเหรอ
ใช่ลุงเอฟลองกินดิ อ่ะลุงเอฟไม่กินเหรอ
ลุงเอฟกินไม่ได้หรอกป้าก้อยถ้ากินเอฟก็เป็นม้าสิเดี๋ยววิ่งไวเกินไม่เอา
อ่ะ มีแต่หมาใช่ไหมที่กินหญ้า
ใช่
ไม่ใช่อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้หนึ่งสองสาม
โอ้โหตัวนี้เหรอ
ใช่ <laughs> ไปไปไปเร็วเร็วเร็วไปดูตัวต่อไปดูสิดูเขายืนแบบนี้มากเลยอะลุงเอฟเฮ้ยมีม้าหมุน ระหว่างทางเราเจอม้าหมุนค่ะทุกคน เราให้ลุงเอฟหมุนให้อ่ะเธอจับไว้นะ
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆอาเธอร์หนีไก่จอมเกเรตัวนั้นมาขึ้นม้าหมุนแสดงว่าไก่เนี่ยกระโดดไม่ถึงม้าหมุนหรอกเนาะใช่ไหมงั้นเราหมุนเลยไหมเดี๋ยวลุงเอฟจะลองหมุนให้นะครับ ฮึบโหอาเธอร์ ที่นี่ม้าทำไมไม่หมุนล่ะไหนลองดูใหม่สิ อ๋อมันโยกได้อย่างเดียวนี่นะอย่างนี้เหรอ
My little pony, my little pony.
อย่างนี้เหรอ อ๋อ นี่นี่นี่ม้ามันโยกได้ครับเพื่อนๆ แต่มันหมุนไม่ได้ ตรงนี้ม้าเสียเธอ เราไปขึ้นรถไถตรงนู้นกัน ไก่จะได้ตามไม่ได้ นี่นี่มีรถไถอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ไปไหมครับ ได้ไหมอ่ะไปไป มาลุงปื้มอุ้มลงมาเลย เราวิ่งไปที่รถไถกันเร็วเราต้องรีบไปแล้วล่ะ ไปแล้วครับ ตอนนี้เธอจะขึ้นรถไถครับ นี่สุดเท่โอ้โห ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ อาเธอร์หนีขึ้นไปบนรถไถแล้ว ไก่อ่ะถ้าเขาเดินมาใช่ไหมเขาก็จะกระโดดขึ้นตรงนี้แต่เขาอ่ะจะกระโดดไม่ถึงอาเธอร์ นี่ยิ้มหน่อยครับโอ้โห
One hour later.
โอเคตอนนี้เราหนีรอดจากไก่ตัวนั้นที่เป็นไก่จอมเกเรได้แล้วเพื่อนๆงั้นเราจะขึ้นรถไถคันนี้ขี่ไปดูสัตว์ชนิดอื่นกันบ้างสัตว์ที่ใจดีโอเคไหม ไปครับเดี๋ยวเธอจะพาเพื่อนๆไปดูสัตว์ที่ใจดีที่สุดเอาไปเริ่มไปเลยครับขี่ไปเลยวูนเธอเจออะไรนะ
Okay.
จระเข้เหรอครับเอาขอดูหน่อยจระเข้ตัวจริงหรือเปล่าอ้าวตัวนั้นไม่ใช่ อาเธอร์นั้นไม่ใช่จระเข้ตัวนี้นะครับเขาชื่อว่าตัวเงินตัวทองแล้วก็มีชื่อหนึ่งว่าวรนุช ตัวใหญ่มากเพื่อนๆเขาชอบกินกินไก่ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆอาเธอร์วิ่งไล่ไก่ครับแล้วเป็นไก่อะไรรู้ไหมเป็นเจ้าไก่ตัวเกเรอาเธอร์เขาไม่กลัวแล้วนะเขาไม่กลัวไก่เกเรแล้วตอนนี้อาเธอร์วิ่งมาแล้วครับไก่อยู่ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ไปแล้วไปแล้วนู่นโอเค โอเคอาเธอร์กล้าสู้กับไก่แล้วเหรอตอนนี้เราไม่กลัวแล้วใช่ไหมตีมือกัน งั้นเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อครับไปเลยไปเลยสุดยอดมากเราชนะความกลัวได้
มาแล้วอุ้ย เขาตบมือเรียกมาเลยอะ ลุงเอฟลุงเอฟลุงเอฟ
อัลปาก้าที่เนี่ยอ้วนเลยนะอ้วนเนาะ
อ้วนอ้วนอ้วนตุ๊บอะ
อ้วนตุ๊บเลยอ่ะ
ขนปุกปุยเลยอะ เย้และแล้ว commission ครั้งนี้ก็ complete
ที่นี่ไม่พ่นน้ำลายเดี๋ยวเอฟให้ดูใกล้ๆ
เขาอาจจะเล็งอยู่ปะ
เหรออย่าเล็งนะ
ใช่
นี่เอฟจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเลยครับตัวนี้ นี่เขาไม่พ่นเห็นไหมที่นี่ใจดี นี่ มากินอีกไหมครับตัวนู้นมาไหมครับมาเร็วมาเร็ว โอ้ตัวนู้นน่าจะอิ่ม นี่ นี่ มาแล้วตัวเนี้ยน้องตาหวานนี่ สุดหล่อ สุดสวย ตาหวาน จับได้ใช่ไหมครับโอ้โห เอาเหรอ ขอขอรูปหน่อยนะ
Okay.
อุ้ยขนนิ่มสุดเลยเนี่ยตาหวาน อุ้ย ไปจมูกนิ่มใครมาใครมาหาอัปปาก้าที่นี่ลองแตะจมูกดูตรงปลายนิ่มมากแล้วตัวเนี้ยเขาสวยมากเลยนะดูตาเขาสิตาหวานสุดสวยเลยอ่ะเพื่อนๆ อ้าว ว้าวว้าว ป้าก้อยป้าก้อยมาถึงทั้งทีป้าก้อยลองจิ้มปลายจมูกดูสิ นุ่มมาก
อุ๊ย
นุ่มจริงๆเห็นไหม แล้วหัวก็นุ่มด้วยนุ่มนิ่มเลยอ่ะ ภารกิจของเราเสร็จแล้วตอนนี้เราให้อาหารครบหมดแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนี่ที่นี่นะอัลปาก้าเต็มหมดเลยครับเพื่อนๆอัลปาก้าอยู่ในนี้เต็มหมดเลย บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับอาเธอร์ครับอาเธอร์ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
แต่แล้วบอกให้จระเข้
โอ้ อาเธอร์ดูจระเข้อยู่ครับเพื่อนๆแล้วอาเธอร์ครับ ลุงเดินมาเมื่อกี้ครับเห็นจระเข้น่าจะหลุดออกมามาดูตรงนี้สิอาเธอร์เขาเดินใหญ่เลยอาเธอร์มาจับเขาหน่อยสิเนี่ยเขาจะเดินไปไหนไม่รู้ อุ้ย อาเธอร์กล้าจับหรือเปล่า เอาละครับ เอาละครับตอนนี้อาเธอร์จับจับปากเลยอาเธอร์จับไว้โอเคโอ้อาเธอร์เขาจับจระเข้ขึ้นมา ไหน โอ้ยจระเข้ตัวใหญ่อันเนี้ยแต่น่าจะเป็นลูกเพราะว่านี่เราจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับตัวเนี้ยเป็นตัวเล็กมากๆแต่ตัวนั้นน่ะคือตัวใหญ่ แสดงว่านั่นคือแม่นั่นน่ะคือจระเข้แม่ส่วนนี้จระเข้ลูกใช่ไหม
นั่นก็โตแล้วแค่เคพ่อ
ตรงนั้นจระเข้พ่อครับเพื่อนๆนี่นี่ นี่ดูจระเข้พ่อสิ โอ้ เต็มไปหมดเลยอุ้ยจระเข้กัดนิ้วเธอช่วยกันดึงเฮ้ยเออเออ โอ้จระเข้ตัวนี้อ่ะยังไม่ตายเขาอยากไปหาแม่ผมเอฟจะจับไว้ก่อน ไปเราไปดูซิว่าแม่เขาคือตัวไหน อ่ะถือไว้ ไปพาไปดูกัน
จระเข้ตื่น
คืออะไรอ่ะเธอเรียกจระเข้ให้ตื่นเหรอเขาหลับเหรอไหนครับอ๋อจระเข้ที่นี่เขาหลับ นี่ไงเขานอนหลับไม่ขยับตัว งั้น วันนี้เราอ่ะเคยเห็นคนอื่นเขาตกปลากันใช่ไหมวันนี้เราตกจระเข้เลยไหมโอ้เธอกล้าตกไหมล่ะเอาเบ็ดตกมาตกจระเข้อ่ะเบ็ดตกปลาเลยนะ
จะตกไหนไม่เล็บตก
หรอ
ใช่
แล้วตกเอาไปทำอะไรครับ
จะเอาไปเลี้ยง
อ๋อเอาไปเลี้ยง
ใช่
โอเคแล้วตัวนี้เอาไปเลี้ยงด้วยไหม
เอาไปเลี้ยงด้วย
เอาเลี้ยงด้วยนะโอเคไปกัน ไปครับอาเธอร์เขาบอกว่าเขาอยากจะตกจระเข้ขึ้นมานี่ไปไปโอ้โหเดี๋ยวก่อนก่อนจะไป ก่อนจะไปครับ นี่ตัวนั้นน่ะคือจระเข้ที่ตัวใหญ่มากๆเพื่อนๆตัวใหญ่สุดแล้วนะตัวนั้นน่ะ อุ้ยน่ากลัวมากและตอนนี้เราก็เจอจระเข้ที่อยู่ในนี้นอนกอดกันจระเข้รักกันครับเพื่อนๆนอนกอดกันอยู่ตรงนั้นน่ะคิมิโนโตะเลยอ่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ดูสิ เฮ้ยตัวนั้นครับเพื่อนๆเหมือนจะเดินขึ้นมาครับน่าน่าตัวนั้นน่ะเขาเดินขึ้นมาเฮ้ยหรือว่าตัวที่เธอถืออยู่คือลูกของเขาเขาจะขึ้นมาเอาลูกของเขาคืนแน่เลยทำอะไรครับเลี้ยงลูกเหรอครับเลี้ยงลูกจระเข้เหรอครับ
ได้จะได้บอก
อุ้ยดิ้นใหญ่เลยอ่ะไหนไหนอุ้ยลูกจระเข้ตัวเนี้ยดิ้นนะเธอจะจับไม่ไหวแล้วครับเพื่อนๆเอาเอาจับจับจับดีๆจับขึ้นมาโอ้โห ตัวใหญ่มากอุ้ยล่วงไปแล้ว อุ้ยอาเธอร์อาเธอร์ดิ้นดิ้นอาเธอร์ดิ้นอาเธอร์จับจับจับเร็วจับจับไว้จับไว้ ยังดิ้นไม่หยุดเลยดูสิ แสดงว่าเขาอยากไปหาแม่หรือเปล่า อุ้ยอุ้ยดิ้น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 นะเธอโอ้โห อุ้ยอุ้ยจับไว้เธอจับไว้โอ้ยดิ้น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  โอ้เดี๋ยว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 เราได้ยินเสียงอะเธอเราได้ยินเสียงทางนั้นน่ะ จระเข้มาทางนั้นน่ะ ไปหนีกันดีกว่าเธอไปเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ป้าก้อยตอนนี้มีจระเข้ตามลุงเอฟมา
นู่นไงลุงเอมานู่นแล้ว
ไหน
นู่นไง
อุ้ย
เดี๋ยวไปยืนเป็นหุ่นไปยืนกลางแขนเป็นหุ่นเขาจะได้คิดว่าลุงเอฟกับอาเธอร์เป็นรูปปั้นถอยไปริมกำแพงเร็ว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 นิ่งนิ่งกลางแขนออกเร็วอย่าให้เขารู้ อาเธอร์ไปก่อนเร็วลุงเอฟกำลังปลอมตัวหลบจระเข้อยู่อาเธอร์วิ่งไปต่ออย่าหยุดอาเธอร์วิ่งนู่นไปหาลุงปื้มเร็ววิ่งไปเร็วตอนนี้จระเข้กำลังมา เป็นหุ่นด้วยเหรอเอาโอเคงั้นหนึ่งสองสามอยู่เฉยๆนะ อย่าขยับมาแล้วเขากำลังจะผ่านไปแล้วอย่าขยับนะทุกคนอย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับนะไปแล้วลุงเอฟเข้าไปแล้วไปแล้ว ลุงเอฟเข้าไปเร็วงั้นเราวิ่งไปทางนี้เร็วไปทางนี้ไปเร็ว
เราหนีไปทางนู้นกัน รองเท้า
วิ่งสิวิ่ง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  ฮะเขารู้ตัวเขากลับมาแล้วเขากำลังวิ่งตามลุงเอฟไปฝากเพื่อนๆเอาใจช่วยลุงเอฟกับอาเธอร์ด้วยนะคะว่าลุงเอฟกับอาเธอร์จะหนีจระเข้รอดหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเอฟอาเธอร์ถืออะไรมาเนี่ย
จระเข้
ปะก้อยว่าที่เขาตามอ่ะนี่แหละที่เขาตามมา
เหรอ
ใช่
ตามลูกจระเข้เพราะว่าเขาคือแม่ของจระเข้ว่าแล้วเชียวว่าทำไมจระเข้ถึงตามเราก็นี่ไงอาเธอร์เอาจระเข้ลูกเขามานี่ไง
ใช่
ว่าแล้วไปเดี๋ยวลุงเอาไปปล่อยก่อน ดูก่อนนะว่าตัวไหนจะเป็นแม่ของเขาได้ นี่หรือเปล่าเยอะไปหมดเลยครับเดี๋ยวลุงเอฟจะวางไว้ตรงนี้เลยนะใกล้ๆให้เขาอ่ะขึ้นมาเอา เออ วางไว้นี่แหละนั่นไงนั่นไงครับเพื่อนๆ จระเข้ตัวแม่เดินมา อุ้ยเขามาหยุดอยู่ตรงนี้แสดงว่านั่นน่ะลูกเขาแน่เลยทุกคนเขาเจอลูกของเขาแล้วครับแล้วต่อไปอ่ะเราจะได้ไม่เจอจระเข้ตามอีกใช่ไหมครับ
ปลาตุ๊กตุ๊กตกจระเข้
จะไปตกจระเข้ต่อเพราะตอนนี้เราคืนลูกเขาไปแล้วใช่ไหมเราไปหาความสนุกกันดีกว่าไปตกจระเข้กันไปกัน ไปแล้วอาเธอร์ไปแล้ว
ลุงเอฟกำลังทำอะไรคะเนี่ย
ตอนนี้นะครับอาเธอร์เนี่ยอยากตกจระเข้เอากลับไปเลี้ยง
ตกจระเข้ไปเลี้ยง
ใช่
เดี๋ยวเขาก็ตามมากัดอีกหรอกเขาเพิ่งหนีกลับไปเอง
ที่นี่เป็นจระเข้เลี้ยงป้าก้อยนี่นี่นี่ดูดูดูจระเข้อะ
เขามาแล้วลุงเอฟเหมือนเขารู้เลยอะ
เขาเดินแบบนี้เห็นไหม
ลุงเอฟพร้อมยัง
พร้อมสิ นี่ลุงเอฟซื้อมาสองอันเลยนะกันว่าอันแรกอ่ะจะไม่ติด
เอางั้นลองสิ
เอามาเลยนี่ป้าก้อยเดี๋ยวลุงเอฟพามาแบบตัวใหญ่ๆเลย
ลุงเอฟ
โอ้
เขามาแล้ว
ป้าก้อย เดี๋ยวถามอาเธอร์ก่อนอาเธอร์จะเอาตัวไหนมีสองตัวตัวใหญ่มาก
อาเธอร์ครับ อาเธอร์ตัวไหนครับ
ปลาตัวนั้น
เอาตัวใหญ่เลยเหรอ
เอากลับบ้านเลยใช่ไหม
โอเค
มาลุงตกกลับบ้านเลยป้าก้อย
มาพร้อมยัง โอเค
เอาละครับเดี๋ยวเราล่อก่อนเราเอาตัวไหนดีอุ้ยเขาโดดได้ไหมล่ะ คิดว่า
ถ้าเขาไม่ได้อยู่ในน้ำเขาโดดไม่ได้หรือเปล่า
น่ะโอ้เขาโดดได้นะสินี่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 
อ้าเขาโดดได้
มัดโอ้โห
อุ้ยติดแล้วอุ้ย ลุงเอฟ
โอ้โหก้อย
ลุงเอฟมันหลุด
หลุดเลยอ่ะ
เปลี่ยนบอเปลี่ยนบออ่ะเธอเธอนี่มาเลือกฝั่งนี้เร็วเอาตัวไหน นี่นี่ลุงเอฟตัวใหญ่นี่ลุงเอฟ
โอ้
โอ้โห
มีตัวใหญ่นอนอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
ลุงเอฟเข้ามาเต็มมาลุงเอฟเร็วๆย่อนลงไปเลยลุงเอฟ
แล้วนะโอ้โห
อ้าย ลุงเอฟเมื่อกี้เนี่ยเกือบถึงเลยอะลุงเอฟลุงเอฟ
โอ้โห
อ้า
มาทางนี้มาทางนี้ เอาละครับเล็บจะรอดตัวนี้นะป้าก้อยคอยดูนะโอ้โหเขากระโดดได้ด้วยป้าก้อย ตัวนี้มาแล้วครับ โอ้โห
กินเถอะอ้า
ป้าก้อยป้าก้อยดูเล็บดึงแล้ว
เอาลุงเอฟจิกเร็ว
เล็บดึงแล้ว
ลุงเอฟดึงลุงเอฟดึงเร็วลุงเอฟ อ้า
อ่า
อ้า
อาเธอช่วยหน่อย
อืดอืดเฮ้ยลุงเอฟสงสัยจะตัวใหญ่มากแน่เลย
อ่า เฮ้ย ตัวนี้ต้องใหญ่มากแน่ๆป้าก้อย
ใช่ลุงเอฟยกนี่ยกเบ็ดขึ้นมา
อืดอาเธอช่วยกันดึงหน่อย
ลุงเอฟยกไหวไหมอาเธอช่วยดึงหน่อย
ฮึบ เยอะเฮ้ยเธอดึงแรงมากครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเธอดึงแรงสุดเลยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อุ้ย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 
ล้มเลยป้าก้อย
อุ้ย เร็ว
แต่อ้าว
จระเข้ก็
ป้าก้อยมาดูนี่สิ
เดี๋ยวนะ มันหลุดไปแล้ว
จระเข้หลุดไปเลย
จระเข้หลุดไปแล้วอะเธอ ไม่เป็นไรแล้วตอนนี้เราไม่มีเบ็ดแล้วดิโอ้โหเราตัวใหญ่มาแล้วอะ
โอ้ ป้าก้อย
โอ้
เราอะอุตส่าห์จะตกกลับไปเลี้ยงนะครับป้าก้อยแต่ว่ามันหมด
ใช่แต่ว่าไม่ได้ แต่ลุงเอฟดีแล้วเพราะว่าจระเข้ไม่ควรเลี้ยง
สองอันเลยอะ อ๋อ
อันตราย
ใช่ไหมเพราะว่าเขากัดได้
ใช่ ใช่
เราแล้วถ้าเราเลี้ยงจระเข้อะอันตรายมาก
อันตรายต่อตัวเองและผู้อื่นใช่ปะ
ใช่
โอเคค่ะทุกคนงั้นสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง
กดแชร์กด subscribe เฮียเอฟ Channel ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย
อะไรนะอะไรนะ
อาเธอร์ด้วยเหรอเอาอาเธอร์บ๊ายบาย
กดไลค์ให้เธอด้วยเหรองั้นก็บ๊ายบาย
บ๊ายบายสองคนเย้